เครื่องถอดยางรถพ่วงห้องเย็น เครื่องถอดยางรถบรรทุก รุ่น QT-E ระบบไฟฟ้า Truck Tire Changers ใช้กำลังไฟฟ้า 220 โวลต์ ถึง 380 โวลต์ 50 Hz หรือ 60 Hz กำลังมอเตอร์ 4 กิโลวัตต์ ความเร็วในการหมุน 1 รอบใน 10 วินาที ยางที่ใช้ได้ ขอบ 17.5 ถึง 19.5 22.5 ออปชั่นเพิ่มเติมที่ใช้ได้ ตามสั่ง ขนาด 650 700 750 ถึง 825 ถึง 16 น้ำหนัก หรือหีบห่อ น้ำหนักเครื่องเปล่า 69.9 กิโลกรัม ขนาดบรรจุภัณฑ์ 86 คูณ 47 คูณ 48 เซนติเมตร ยาว คูณกว้าง คูณสูง ระบบไฟฟ้าแรงสูง มอเตอร์ 4 กิโลวัตต์ ถอดได้ไว รองรับยางหลากหลายไซส์ ทั้งมาตรฐานและออปชั่นเพิ่มเติม แข็งแรง ทนทาน ใช้งานหนักได้สบาย รุ่นใหม่ ใช้ลมหมุนเร็วสุดถึง 4.5 รอบใน 10 วินาที เครื่องถอดยางรถพ่วงห้องเย็น เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง หรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8.00 นาฬิกาถึง 17.30 นาฬิกา โกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพ อ่อนนุช 88 ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 854 1580 086 3266 250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com.